สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมทับเส้นประสาทเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักว่าทำไมถึงเป็นแล้วก็ดูแลวิธีการไหนบ้างถึงสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมเนาะสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับ
พี่ต่ายค่ะ
พี่ต่ายนะครับปกติพี่ต่ายทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
พี่ต่ายเป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะ
อ๋อแล้วแล้วทำไมถึงมาเป็นโรคหมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้
คือสมัยก่อนนะนะคะเป็นตัวแทนประกันชีวิตมา
อืม
ยี่สิบ กว่าปีละ
อืม
เอ่อเอกสารการขายอ่ะมันอยู่ในกระเป๋า แล้วมันจะต้องหนักมากแล้วก็หิ้วกระเป๋าข้างเดียว
อืม อ๋อ
ตลอดเวลา
อ๋อเป็นโรคเป็นพฤติกรรมอีกอันหนึ่งที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นเนาะ
อ่าแล้ว ใช่แล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะเป็นสะบักจมหาหมอนวดเป็นประจำสม่ำเสมอในสมัยก่อนนะคะแล้วก็โอเคพอสมัยเนี้ยมันคือทุกอย่างมันออนไลน์ละเราไม่ต้องแบกของละแต่มันยังตามมา
อืมอืม ครับ อืม มันเป็นอาการเรื้อรังสะสมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ที่บ้านมีหมดทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นวด
อ่า
หมอนนวดนมหนูปืนสั่นนวดอะไรที่เป็นนวดมีหมดทุกอย่าง
อ๋อ คือแปลว่าต้องเป็นมานานแล้วสิ
เป็นมานานแล้ว
ประมาณเท่าไหร่ครับกี่ปีละ
น่าจะสิบปีกว่า
สิบปีกว่า
ตรงนี้มันจะตึงตรงนี้มันก็จะตึงอ่าสะบักจมก็คือตรงข้างหลังนี้จะตึงแล้วก็ตรงนี้ก็จะตึงแล้วก็พอหลังๆนะคะตรงนี้มันก็จะเริ่มเริ่มร้าวไปแต่ยังไม่ถึงมืออยู่แค่นี้พี่อยู่แค่นี้พอมาแค่นี้ปุ๊บจะไปหาหมอนวดละตอนหลังอาเจอหมอนวดเก่งก็จะเป็นหมอจัดกระดูกแล้วก็ไปจัดกระดูกป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้น
อืม อ่า อืม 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 อ๋อ อ่า อืม
แต่ไม่หายช่วงหลังเนี่ยนอกจากลงแขนแล้วขึ้นหัว
อืม อ๋อ
ตาเนี่ยจะปวดมากแล้วก็หัวเนี่ยจะปวดมากแต่รู้ตัวว่าไม่ใช่เป็นไมเกรน
อืม อ่า
อ่าแล้วก็พยายามนวดแต่ว่าพอไปหาหมอจัดกระดูกเนี่ยเผอิญว่าหมอท่านกลัวซาได้
อ่า
ทุกครั้งที่ไปต้องกลัวซาแล้วเขาก็จะขูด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 นานมาก
อืม
จนเส้นคลายกลับบ้านดีขึ้นเดือนกว่ากลับไปใหม่
อ๋อแล้วสุดท้ายมันก็คือกลับมาเป็นเรื่อยๆอ่ะแล้วพี่ต่ายมาดูแลด้วยสารอาหารเฉพาะทางแล้วเป็นไง
จะต้องมี ไม่เคยกินอาหารเสริมที่เกี่ยวกับกระดูกอะไรพวกนี้มาก่อนสวยๆงามๆเราก็กินอ่าแต่พวกนี้เราไม่เคยกินเพราะเราไม่คิดว่าเราเป็น
อ๋อ อืมอืม อ่า เพราะว่าด้วยอายุเราก็ยังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
ใช่แล้วเราก็ไม่คิดเลยว่าเราเราเป็นเกี่ยวกับหมอนรองกระดูก
อ่า
คิดว่าปวดเมื่อยปกติ
ครับ
แล้วทีนี้ก็พอเอ่อมีเพื่อนแนะนำ
อืม
อ่าแล้วก็พอเราไปฟังสรรพคุณเอ๊ะหรือว่าใช่
อืม
<laughs> ก็เลยลองกินดู
อ่า
อ่าลองกินดูแบบไม่เชื่อไม่เชื่อ
ก็ลองดู
ลองดูเฉยๆเพื่อนแนะนำเออเออเออก็ได้แล้วก็พอไปกินดู
อืม อ่าเป็นสองตัวนี้
เป็นสองตัวนี้นะคะแล้วก็ปรากฏว่าประมาณเดือนหนึ่งแล้วทีนี้มันเบาลงตาที่ปวดแบบปวดหนักๆคือต้องบอกว่าปวดตาจนตัดแว่นใหม่ทุกๆครึ่งปีเพราะคิดืว่าสายตาเปลี่ยนเลยปวดตาแว่นเบี้ยวแว่นไม่ดีทุกอย่างโทษแว่นหมด
อืม หนึ่งเดือน อ ม อ๋อ เออ ครับ
มีแว่นเยอะมากแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช
ไม่เกี่ยว
่ หมอนรองกระดูกมันเสื่อมแล้วมันขึ้นหัว
มันกดทับเส้นประสาทแล้วมันขึ้นไปที่ประสาทตา
ใช่ ใช่
อืมอืมอืม
แล้วก็คือแบบอุ๊ยตายละพอมารู้ตอนหลังนี่คือเสียดายแว่นมาก
เนี่ยพอเราแก้ไม่ตรงจุดอ่ะมันจะไม่หายเห็นไหม
ไม่หายก็พอกินกินไปเดือนนึงแล้วมันดีขึ้นเราทำไงล่ะเราก็จริงหรือเปล่าหรือว่าช่วงนี้เราพักผ่อนดีก็ยังไม่เชื่อ
เออ อ่า
ประมาณเดือนครึ่งกลับไปหาหมอจัดกระดูกหมอบอกว่า วันนี้ ไม่ต้องกลัวซา
อืม
ที่หัว
อืม
หมอคะทำไมไม่กลัวคะกลัวสิคะทุกครั้งหนูมาหนูต้องกลัวเออเราเราอยากกลัวซาไงมันสบายเขาบอกว่าไม่เป็นนี่จริงเหรอคะจริงไม่เป็น
อืมอืมอืม
หรอเนี่ยหนูไปกินอาหารเสริมมาพอเล่าเล่าเล่าไปหมอก็เลยบอกว่าไหนลองดูซิ
อ่า
จะรู้ไม่รู้เดี๋ยวขูดก็รู้ เขาก็เอามาขูดเขาบอกว่าไม่มีไม่มีตึงเลย
อ๋อ
ไม่มีตึงเลยแม้แต่นิดเดียวดีจริงเขาพูดอย่างนี้เลยดีจริง
อืม ทั้งหมดที่กินมาประมาณกี่เดือน
สองตอนนี้นับนับถึงตอนนี้คือสองเดือนกว่า
สองเดือนกว่า อาการที่เป็นดีขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
อยากจะบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็เผื่อใจไว้ให้สักเก้าสิบละกัน
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือหายหมดแล้วไม่ปวดหัวไม่ปวดตาไม่ตึงไม่ใดๆเลย
ไม่ตึงไม่อะไร อืม
ถ้าไม่ยกของหนัก
ครับ
แต่วันไหนยกของหนักก็มีตึงบ้างเล็กน้อย
อืม
อืม
ต้องบอกว่าวันเนี้ยต้องถามพี่ต่ายก่อน พี่ต่ายเป็นคนพูดเก่งพูดคล่องมาก บางคนอาจจะคิดว่าไปเป็นหน้าม้าให้เราหรือเปล่า เป็นลักษณะของตัวแทนประกันอยู่แล้วก็ต้องพูดเก่ง
อ่ะใช่
เพราะทำตัวแทนประกันมา ยี่สิบ ปี
ใช่ค่ะ
ต้องถามก่อนว่าพี่ต่ายมาเป็นหน้าม้าให้เราไหม
ไม่ได้เป็นหน้าม้าค่ะเพราะว่าถ้ามันไม่ดีจริงเราพูดไปเราก็เสียนะ
เราเสียนะ อาชีพเราก็ยี่สิบปีนะ
เราเสียนะ ลูกค้าเราก็มีเยอะอยู่นะอ่าเราเสียนะ
อืม เนาะ
เออ
คิดว่าหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศหรือว่าคนทำงานประจำที่อยู่ในพฤติกรรมหรือท่าเดิมนานๆเนี่ยก็จะมีอาการเหมือนที่พี่ต่ายเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการแบบนี้อยู่ หากยังไม่มั่นใจว่าเป็นสะบักจมไหมเป็นไมเกรนหรือเปล่าเป็นทักเข้ามาปรึกษาเราได้ก่อนตามเบอร์ที่ขึ้นให้เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำนะครับ